นะคะ
ทีนี้จากจำนวนที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้ลดลงนะครับทาง โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับก็มีการปิดไปแล้ว สำหรับสถานที่เจอแจกจบ1แห่งนะครับหลังจำนวนผู้ติดเชื้อลดน้อยลง
ค่ะ
ก็มีการปรับนะครับก็คือลดเลื่อน1แห่งแล้วจาก3แห่งนะครับ
อ้อ
ในการบริการเจอแจกจบ คือตรวจเจอเข้ารับยาก็เปิดรักษาตัวครับ โรงพยาบาลหาดใหญ่ปรับการให้บริการตรวจโควิด -19 แบบเจอแจกจบเหลือเพียง1แห่งจากเดิม3แห่งนะครับเนื่องจากขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต่อวันเนี่ยมีจำนวนลดลงโดยได้เปิดให้บริการณจุดคัดกรองนะครับร้านใต้ต้นโพและก็หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลหาดใหญ่
อืม
ให้บริการแบบผู้ป่วยนอกนะครับมีการสวอป ATK RT-PCR และก็ประทับตราใบรับรองแพทย์โดยเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับตั้งแต่ตี 8 หัวเช้าถึงตี 4 วันเย็นครับ
โดยประชาชนที่ได้ตรวจ ATK มาแล้วนะคะแล้วก็พบว่าผลเป็นบวกเนี่ยก็สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนมายื่นพร้อมกับลงทะเบียนผ่าน QR code เจ้าหน้าที่ก็จะซักประวัติแล้วก็ประเมินอาการพร้อมกับจ่ายยาให้แล้วไปรักษาตัวที่บ้าน 7-10 วันค่ะโดยจะจ่ายยาตามอาการนะแล้วก็ผิดหน้าเป็นรายบุคคลหากเป็นกลุ่มสีเขียวเภสัชกรเนี่ยเขาก็จะจ่ายยาฝ่าทลายโจรแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านส่วนกลุ่มกึ่งสีเหลืองหรือว่ากลุ่ม608ค่ะเขาก็จะจ่ายยาฟาวิพิราเวียหลังจากรับยาไปแล้ว48ชั่วโมงผู้ป่วยก็จะต้องแจ้งอาการกับเจ้าหน้าที่ผ่าน QR code นี่แหละค่ะนอกจากนี้ค่ะจุดนี้เนี่ยเขายังเปิดให้บริการแก่ญาติผู้ป่วยที่มาเฝ้าค่ายที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งจะต้องตรวจ ATK ทุกๆ5วันและก็ต้องเป็นผู้ที่มีบัตรนัดห้องแพทย์หรือว่ามีคิวที่จะต้องผ่าตัดก็จะต้องตรวจ ATK โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนคัดกรองไว้อย่างชัดเจนค่ะ
ส่วนหน้าห้องฉุกเฉินกับจะเปิดให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการตรวจ RT-PCR เพื่อ ข้อใบรับรองแพทย์นะครับหลักฐานในการเคลมประกันโควิด
อืม
-19 หรือคนที่จะไปสมัครงานคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศทำวีซ่าหรือคนที่มีวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับแต่จำเป็นต้องเดินทางตรงนี้ก็สามารถไปตรวจได้แต่ต้องเสียเบี้ยสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
จากการที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ปรับสถานที่ให้บริการเจอแจกจบเหลือเพียง1แห่งนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเพราะว่าสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เนี่ยมีจำนวนลดลงแล้วสาเหตุมาจากการที่พี่น้องประชาชนตื่นตัว
อืม
เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะเข็มกระตุ้นที่มีเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
เป็นการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคโควิด -19 ครับ
ค่ะ
ลดแล้วก็มีการตระหนักในการดูแลตนเองตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับ
นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอย่างที่เห็นบอกนะคะเพราะว่าจาก3เนี่ยลดลงเหลือ1 นะก็จะเห็นนะคะว่าจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราลดน้อยลงโรงพยาบาลหาดใหญ่เขาก็เลยลดเจอแจกจบตรงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ จบ